ท่านผู้ชมครับช่วงนี้บางอ้อมีเรื่องราวดีๆจากหน่วยงานที่มีหน้าที่จัดสรรคลื่นความถี่กำกับดูแลการประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมของประเทศไทยหรือกสทช.ที่จะมาเปิดเผยถึงวิธีการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไรให้ปลอดภัยที่สุดไปถึงบางอ้อช่วงนี้เลยครับ
กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งหลายฉบับติดต่อกันนะครับสำหรับเรื่องราวของดารานักร้องนักแสดงชื่อดังคุณปิ๊บประวิทย์ และคุณก๊อฟพิชยะ ที่ต้องตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพทางโลกไซเบอร์จากการที่มีหญิงสาวรายหนึ่งนำภาพถ่ายของทั้งคู่ไปแอบอ้างเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองด้วยการหลอกลวงซื้อขายตุ๊กตาเฟอร์บี้ตุ๊กตานำเข้าจากต่างประเทศที่วัยรุ่นกำลังฮิตกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง ครั้งนี้ก็มีผู้เสียหายหลงเชื่อนับร้อยคนสูญเงินไปหลายล้านบาทเลยทีเดียวครับ
เขาส่งรูปมาให้ผมดูผมบอกว่าผมจำได้ที่ไหนถ่ายไว้ตอนไหนผมจำได้แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ลงหน้าหนึ่งก็ตกใจ เราถ่ายรูปกับคนมากหน้าหลายตาเรามีหน้าที่ถ่ายรูปแล้วก็ยิ้มแล้วก็ถ่ายรูปให้ทุกคนมีความสุขส่วนเขาจะไปประกอบอาชญากรรมหรืออะไรมันก็เรื่องของเขาอะฮะมันเป็นเรื่องของคนสาธารณะที่จะต้องโดนใช้อย่างนั้นอยู่แล้วพยายามทำในเรื่องพวกนี้ให้น้อยที่สุดอะผมว่ามันจะปลอดภัย
ภัยร้ายจากสังคมออนไลน์ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเราอีกต่อไปแล้วนะครับและยิ่งในยุคสมัยที่เราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลาด้วยแล้ว ทางกสทช.จึงจัดงานคิดก่อนคลิกมหันตภัยปลายนิ้วเพื่อให้ความรู้กับประชาชนผู้บริโภครู้เท่าทันกับภัยของโลกออนไลน์ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งก็ไม่แน่นะครับภัยต่างๆเหล่านี้วันหนึ่งอาจจะมาถึงโดยคุณผู้ชมยังไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้
การใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งโดยเฉพาะวัยรุ่นต่างๆนะนักศึกษาเนี่ยนิยมใช้กันอย่างกว้างขวางเนี่ยบางครั้งก็เป็นต้นเหตุ <coughs> ทำให้เกิดอาชญากรรมต่อทรัพย์สินอะไรต่างๆได้นะฮะ
ภัยจากอินเทอร์เน็ตนั้นมีหลากหลายช่องทางนะครับ ยกตัวอย่างที่เจอกันบ่อยๆเช่น phishing หรือการตกปลาออนไลน์ซึ่งก็เปรียบเสมือนการล่อเหยื่อให้มาติดกับผ่านของรางวัลชิ้นโต หรือหลอกให้ตกใจว่าบัญชีของคุณกำลังมีปัญหาต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวรหัสผ่านหรือแม้กระทั่งรหัสบัตรเครดิต
ห้าสิบล้านอะ
วิธีการป้องกันก็คือห้ามกรอกข้อมูลส่วนตัวข้อมูลชื่อบัญชีและรหัสผ่านของเราผ่านทางอีเมลนะครับ ภัยต่อมาคือ Identity Theft หรือหัวขโมยตัวตนออนไลน์ ซึ่งอาชญากรพวกนี้เป็นพวกหวังรวยทางลัด โดยเอาข้อมูลส่วนตัว เช่น รูปถ่าย วันเดือนปีเกิด มาแอบอ้างกับคนอื่นว่าเป็นตัวเรา แล้วนำไปปลอมหลักฐานทางการเงิน หรือนำไปใช้ในทางที่เสื่อมเสีย วิธีการป้องกันก็คือ ใส่รหัสผ่านให้มือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆ เพราะถ้าตกไปอยู่ในมือของผู้ไม่หวังดี เขาก็ต้องใช้เวลาแกะรหัสสักพักใหญ่ๆเลยล่ะครับ
นะคะ ใครที่มีโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวทำให้ดู น้องปาร์ตี้เลยนะคะ
โซเชียลเน็ตเวิร์กบริการโลกออนไลน์ที่กำลังฮิตที่สุดขณะนี้คงหนีไม่พ้น Facebook สังคมของการแบ่งปันเรื่องราวที่ไม่ว่าจะไปไหนรับประทานอะไรก็ต้องถ่ายรูปโพสต์เช็คอินเพื่อแชร์เรื่องราวของตัวเองให้คนอื่นได้รับรู้แบบออนไลน์ซึ่งการกระทำในลักษณะนี้ถือว่าอันตรายนะครับเช่นการโพสต์ว่า ออกมาทานข้าวนอกบ้านกันทั้งครอบครัว นั่นก็แสดงว่าที่บ้านไม่มีใครอยู่ เราจึงเป็นคนบอกช่องทางให้มิจฉาชีพเอง เพราะฉะนั้นจากนี้จะโพสต์หรือว่าแชร์อะไรก็ต้องมีสติและระมัดระวังให้ดีนะครับ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ประเทศไทยมีกำหนดจะเปิดให้ใช้บริการ สามจี คลื่น สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นคลื่นที่ได้รับความนิยมและมีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลก แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ว่าภัยจากการใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆจนใครหลายๆคนอาจจะมองข้ามเพราะยิ่งใช้ง่ายสะดวกสบายมากเท่าไหร่ความอันตรายก็สามารถเข้ามาใกล้ตัวเราได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ
นะด้านหนึ่งที่เรากังวลเพราะว่าเกี่ยวกับการเสียเงินเสียทองก็คือเรื่องการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เรากังวลเราเราเน้นตรงนี้มากหน่อยแต่ผู้ใช้งานเองต้องระวังตัวเองด้วยจะเชื่อมั่นโดยใช้แบบไม่ระวังไม่ได้ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีทั้งหลายเหล่านี้ก็พัฒนาเทคนิคของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะทำให้ยิ่งยิ่งยากลำบากต่อการป้องกัน
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวภัยใกล้ตัวที่บางอ้อนำเสนอในวันนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับให้รู้เท่าทันกลลวงของเหล่าบรรดามิจฉาชีพที่มีอยู่มากมายในสังคมปัจจุบันนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมโชคร้ายเจอกับตัวไปแล้วก็อย่านิ่งดูดายนะครับให้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจทุกพื้นที่ไว้ก่อนเพื่อเป็นหลักฐานและจะได้นำตัวคนผิดมาลงโทษได้ครับสำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงถึงบางอ้อพบกันใหม่วันเสาร์หน้าบ่ายโมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ